ไซส์สวยมาแล้วครับ ไซส์สวยเลย โอ้มาจับก่อนกลับบ้านไซส์สวย โอ้โหไซส์นี้ ไซส์สวยมากเลย
เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
สวัสดีครับน้าสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมียด่ามาอยู่นะฮะวันนี้เหมือนเดิมฮะทะลุมาที่เกาะลอย นะครับก่อนสงกรานต์ก็เลยกะว่าจะลงไปเช็คหมายสักหน่อยนะฮะวันนี้จะพาเข้าหมาย อีกหมายหนึ่งที่ไม่ได้เข้านานละนะครับบนเกาะสีชังโอเคเดี๋ยวสักครู่เรือจะออกละ ก็เหลือเวลาประมาณ15นาทีนะครับ โอเคอย่าลืมกด Subscribe กันนะครับจะได้เป็นกำลังใจเนาะเดี๋ยวผมจะลงคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับไปดูผลงานกันวันนี้ว่าจะได้ตัวมากน้อยแค่ไหน ไปกันครับ โอเคครับมาเจอแจ็คแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะลง เกาะสีชังกับแจ็คนะฮะโอเคสวัสดีครับแจ็คครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะครับ อีกท่านหนึ่งเพื่อนกันเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้น่าจะมีผลงานดีๆเพราะลมค่อนข้างตอนนี้ลมเงียบมากนะแต่ช่วงบ่ายลุ้นกันอีกทีเนาะ โอเคตอนนี้ผมโทรจองรถกับพระพรไว้แล้ว2คันนะครับเดี๋ยวข้ามฝั่งมาเจอกันที่ฝั่งนู้นครับ ขออนุญาตเข้าหมายก่อนนะฮะหมายมหาชน <laughs> โอเคนะครับรู้นะครับว่าที่ไหน เดี๋ยวเราจะเข้ากัน นะครับ ไปจะได้ไม่เสียเวลาครับไปเลยครับ โอเคมาถึงแล้วนะฮะน้ำสวยใช้ได้เลยวันนี้นะฮะกับหมายนี้นะฮะตามฝั่ง ดูน้ำก่อน ใสเลยมองเห็นข้างล่างเลยใช้ได้ ช่วงนี้ลมกำลังดีนะฮะแต่ถ้าหลังจากนี้เดี๋ยวว่ากันชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับ ไปดูกันกับไม้แรกครับ วันนี้ก็มีโยจาก ร้านตกบ้านตกปลาบางเบ้า เกาะช้างนะฮะ ส่งมาให้เทสนะฮะเป็นโยนอตคอสนะฮะ ราคาดีฮะตัวนี้ทำราคามาแค่ตัวละ100เองสีใช้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะลองใช้งานดูว่า จะหมานไหมกับโยรุ่นนี้นะครับแต่ดูแล้วจากรูปทรงโอเคเลย รูปลักษณ์สวยมากนะฮะไปดูกันครับ โอเคลองกับ ไม้แรกไป ตอนนี้ลมกำลังใช้ได้นะฮะยังไม่แรงมาก ลมใช้ได้เลย น้ำก็ไม่ได้สูงมากนะ น้ำไม่ได้สูงมาก น้ำใสด้วยนะฮะวันนี้ โอเคถ้ำพังเงียบมากนะฮะครึ่งชั่วโมงละไม่มีตัวเลยเดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งหาดทางด้านนู้นดีกว่าไปกันครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนหมายมาแล้วนะครับดูแจ็คก่อน แจ็คลงน้ำละ เลอะเทอะกันใหญ่ละพาลงน้ำกันใหญ่ละนะครับพามาที่ไหนดูเองนะครับ ท้ายแหลมครับ ไปดูกันกับท้ายแหลมจะได้ตัวไหมนะครับเดี๋ยวขอเดินก่อนหอยเม่นเยอะมากเลย หอยเม่นแบบ บานเลยอะ ลองเหยียบดูสักทีนี่แหลมเลย โอเคไปกันครับ ฝั่งนี้ลมเข้าแรงมากนะฮะไม่ไหวละเดี๋ยวหลบลมก่อนว่าจะทะลุไปช่องเขาขาดนะ เดี๋ยวลองไปดูช่องเขาขาดก่อนดีกว่า หลบลมไม่ไหวตรงนี้ ไปดูกันครับ สำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกับยูทูบเบอร์หน้าใหม่เลยนะครับ
สวัสดีครับผม
จากช่องไหนครับ
จากบักอึครับผม เป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เป็นกำลังทำช่องนะครับผม ก็ฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ช่วยติดตามรับชมด้วยนะครับผม ก็มากับน้าเอ็มนะครับ วันนี้เจอครั้งแรกเลยครับผม
โอเคครับโอเค ถือว่าเป็นช่องที่กำลังมาแรงเลยอาทิตย์หนึ่งลงคลิปประมาณ5 ครั้งได้อันนี้ผมเห็นนะเขาตกหมึกบ่อยมากช่องนี้นะครับ
สองครั้งครับผมสองครั้ง
ยังไงฝากติดตามนะครับไปดูกันกับหมายตรงนี้เลยเขาขาดครับ วันนี้เป็นวันที่หาตัวยากมากนะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็น คราบน้ำมันอยู่แต่ฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้ก็เป็นลมเหมือนละนะฮะ น้าที่มาเมื่อเช้าอยู่ด้วยกันบนเรือก็เจอกันตรงนี้ฮะ แกก็ว่ายังไม่มีตัวกลับ แต่ผมจะย้ายหมายไปเจ้าคอกก่อนนะครับ น้าทองก็อยู่ฝั่งโน้นนะช่องปัก เดี๋ยวสักครู่คิดว่าน่าจะขยับไปทางด้านโน้นก่อนเพื่อที่จะไปหมายกองหินนะครับ โอเคนึกว่าจะแห้วแล้ว กว่าจะได้ตัววันนี้เป็นวันอะไรที่ยากมาก ใส่น่ารักเลย โอ้ยกว่าจะได้ตัววันนี้หายากมาก เป็นวันที่แบบสุดๆเลยอ่ะ ฝั่งนู้นก็มีปัญหาเรื่องน้ำมันนะฮะแต่ฝั่งนี้ก็ พอได้อยู่นะฮะ หลบลมตีเอานะฮะ มาแต่ไกลมาแต่ไกล มันเป็นวันอะไรวะวันนี้มีแต่ตัวเล็กๆอ่ะใส่มาม่าแล้วกันเนาะ มาม่าเอาละกันนะครับ ไป ใส่บิ๊กบิ๊กหายไปไหนหมดไม่รู้วันนี้นะฮะ แต่ก็ยังดีที่ไม่เหี่ยว นะครับ ก็มาได้ชั่วโมงสุดท้ายนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับดีกว่า มือเปล่ากลับบ้าน นะครับไม่ไหวแน่ ของในน้ำครับไม่แน่ไม่นอนครับบทจะได้ก็ได้แบบง่ายๆเลยไซส์สวยๆเลย บทจะไม่ได้ก็เหมือนอย่างว่าแหละครับไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย <laughs> นะครับ มาได้มาปิดกับจอกคอก เพราะว่า ฝั่งทางด้านนู้นมีปัญหาเรื่องน้ำมันอยู่นะครับ ที่ว่าเคยได้ตัวไซส์สวยๆเคยได้ง่ายๆเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นไม่ได้เลยนะครับ มาแต้มนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เลยวันนี้ได้กระป๊อกกระแป๊กมีแต่เด็กแว้น เล็ก <laughs> โอเค เล็กใหญ่นับหนึ่งไปก่อนนะครับไซส์ไม่ใหญ่เลย จริงๆแบบ ไม่อยากเอาอะฮะแต่แบบ ยังไงอ่ะ วันนี้มันหาตัวยากซะเหลือเกินเนาะ พอได้ใส่มาม่าแล้วกันนะครับดีกว่าแห้วนะครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวพอมีเวลาอีกนิดหนึ่งอยู่ ตอนนี้ผมย้ายฝั่งมาจอกฮอกแล้วนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นเล่นไม่ได้เลย ไม่มีกัดเลยแล้วก็ ข้างๆโนวาเทลก็แบบลมพอสมควรก็เลยหลบเข้ามาที่อ่าวจอกฮอก ก็พอมาได้ตบเด็กนิดหน่อยนะครับ ใช้สวยมาแล้วครับ ใช้สวยเลย โอ้มาจับก่อนกลับบ้านไซส์สวย โอ้โหไซส์นี้ ไซส์สวยมากเลย สุดยอดครับ แต่ว่าจะไม่มีตัวสวยๆแล้วนะฮะ ปลดล็อกลอดเหี้ยว ไซส์สวยๆเลยมาแล้วนะครับ โอ้โห เกือบแย่เลย ไปอีกครับยังมีเวลาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา 4:30 แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่หาตัวได้ยากมากนะฮะหายากจริงๆยอมรับเลย ต้องพกจอบพกเสียมมาด้วยนะครับมาดูผลงานก็ถือว่ารอดแห้วนะฮะรอดแห้วอยู่ ก็พอมีไซส์สวยมาตัวหนึ่งที่เหลือก็เป็นเด็กวงเด็กแว้นนะครับ ก็ยังดีที่ไม่แห้วครับโอเคครับนานะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ผมจะมาแก้มือใหม่อยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ